ท่านทรงเป็นแรงบันดาลใจให้เอิ้นในแง่ของการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เดิมทีเนี่ยก็เคยแต่ได้ยิน ได้ฟัง ได้เห็นสื่อต่างๆเนี่ยพูดถึงพระองค์ท่านในแง่ของเศรษฐกิจพอเพียงบ้าง ในแง่ของการใช้ชีวิตบ้าง แต่วันหนึ่งที่เอิ้นได้มีโอกาสเข้าไปในพระราชวังสวนจิตรลดานะคะ ภาพในจินตนาการคำว่าพระราชวังของเอิ้นกับสิ่งที่ได้เห็นตรงหน้าเนี่ยมันกลับกันอย่างสิ้นเชิงเลย เอิ้นเห็นท้องนา บ่อปลา ควาย <laughs> กระบือค่ะ ก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่การใช้ชีวิตของคนส่วนใหญ่ในประเทศเราเป็นเราอยู่ แล้วท่านอยู่อย่างนั้นนะคะ แม้กระทั่งยาสีฟันของท่าน ท่านก็ใช้ยาสีฟันธรรมดาหลอดหลอดเดียวจนกระทั่งหมดเกลี้ยงเลย คือท่านสามารถจะใช้ของใช้จ่ายยังไงก็ได้ แต่ว่าท่านไม่ทำ ครั้งนั้นเนี่ยทำให้คำว่าพอเพียงในความคิดของเอิ้นเนี่ย มันไหลลงมาอยู่ที่หัวใจอะค่ะ ทุกๆครั้งที่เอิ้นอยากได้ อยากมี อยากทุกอย่างในชีวิตเนี่ย ถ้าใจเราสะกดคำว่าพอได้เนี่ย เราจะอยู่ที่ไหนเราก็มีความสุข
ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ